เดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับคนราศีมีนเนี่ยถือว่าโดดเด่นมากนะคะ เรียกว่ามากับดวงเลยก็ว่าได้ เป็นเดือนที่จะมีเกณฑ์ของการพลิกโผอยู่ อะไรที่ไม่คิดว่าจะได้ก็จะได้มา อะไรที่คิดว่าจะหลุดมือก็จะกลับมาอยู่ในมือนะคะ เพราะว่าเป็นเดือนที่ตอบโจทย์มากในเรื่องของการงานการเงิน มีความคล่องตัวทั้งในแง่ของการงานการเงิน มีคนสนับสนุน มีคนส่งเสริม มีคนเปิดโอกาสให้ แล้วก็เป็นเดือนที่มีเกณฑ์รับทรัพย์หลายช่องทางด้วยนะคะ จะมีเกณฑ์ทั้งงานหลักงานเสริมงานพิเศษ เป็นเรื่องของงานเฉพาะกิจชั่วครั้งชั่วคราว แล้วก็เป็นเดือนที่คนราศีมีนเนี่ยจะได้อานิสงส์จากกระแสของเศรษฐกิจในช่วงนี้ด้วยนะคะ เรียกว่าทิศทางลมเนี่ยมันมาตอนที่คุณกำลังกางใบเรือพอดีเลย มันจะช่วยผลักดันหน้าที่การงานของคุณ ให้มีความสำเร็จให้มีความโดดเด่นก้าวหน้า คิดอะไรมุ่งหวังสิ่งใดช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้วางแผนเรื่องไหนไว้ได้ทำแน่นอนนะคะ แล้วก็จะมีความก้าวหน้ามีความโดดเด่นเป็นอย่างดีด้วย